เจ้าหน้าที่มาหมดพอดี
โอเค
ร้านปิดพอดีเลยอ่ะตายสิ
หมดแล้วหรือเปล่าเมื่อกี้ที่ซื้อมาน่าจะหมดแล้วนะ
ครับผมก็พิซซ่ามาห้าอัน
แต่พิซซ่าห้าก็หมดแล้ว
เจ้าหน้าที่ก็ชอบมาที่ร้านนี้นะครับ
อ๋อใช่ครับเหมือนว่าที่ใช่แซนดี้ชอร้านนี้น่าจะ ฮิตฮอตที่สุดในย่านนี้แล้ว
อ๋อ
ก็จะบอกว่ามันมีร้านเดียวหรือเปล่า
<laughs>
<laughs> ประมาณนั้น
อุ้ยเจ้าของร้านได้ยิน
ตั้งแต่ เออ เห็นเจ้าของร้านบอกว่าวันที่31มีเขาน์ดาวน์ด้วยถ้าไม่ถ้า
จริงเหรอ
ถ้าไม่ติดธุระอะไรก็มาได้ครับ
มีจริงนะฮะ
อืม
ถามเขา
โอเค
ก็ได้นะ
ดูสิ
เลยโอเคเลยฮะ
ปกติฉันก็เขาดาวคนเดียวที่อพาร์ตเมนต์อยู่แล้วเดี๋ยวฉันจะมา
โอ้มาเลยครับถามเจ้าของ
ใช่ใช่ใช่
ได้ได้
ร้านเลยอ่ะเขาบอกผมอยู่อ่ะ
โอ้แต่เจ้าของร้านนี่ก็ไม่มีไปไหนเหมือนกันเหรอเนี่ยว่าง
<laughs> พอดีเจ้าของร้านเขาน่าจะชอบ บรรยากาศนอกเมืองมากกว่านะ
อืม
เป็นทางเลือกอ่ะสำหรับคนที่ ไม่ชอบ เมืองหลวงอ่ะ
ในเมืองอะนะอือฮึ
ใช่ โอ้มาแล้วครับสตี
ใช่อย่าถามอยู่ว่าเป็นไงบ้างแบบว่าถ้าแบบว่าคนไม่ค่อยมีเวลาอะไรเงี้ยแบบ
เอ่อ
อืม
ถ้าไม่มีเวลาก็จะมีเขาเรียกว่ามันไม่เชิงเป็น อยู่ในคลับอะครับมันจะเป็นพวกเขาเรียกว่า hang around ก็คือเหมือนมาว่างแล้วก็มาขี่มอเตอร์ไซค์เล่นด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าครับ
อุ้ย อ๋อแล้วจะตีว่าเป็นในคลับตีว่าเป็นคนของในคลับหรือเปล่าแฮงอะเรา
แต่ว่า ไม่ครับไม่ครับก็
อ๋อไม่
hang around นี่ก็ไม่ใช่คนในคลับครับแต่ว่า เวลาเป็นส่วนมากจะเป็นพวกคนที่ชอบขี่มอเตอร์ไซค์รักมอเตอร์ไซค์แล้วชอบบรรยากาศการขี่รถเป็นกลุ่มมากกว่า
อืม
แต่ถ้าเกิด
อ๋อ
อยากพัฒนาอยากเข้ากลุ่มเนี่ยก็จะ เริ่มต้นที่ prospect เด็กฝึกงานแบบผมนะครับ
อืมแล้วที่อย่างนายทำอะไรบ้าง
อย่างผมแล้วครับก็
อืม
รอ รอพวกลูกพวกพี่ลูกพี่เขาสั่งครับมีงานอะไรก็ ทำตามที่เขาสั่งนะครับ
อืม
ใช่แต่ว่า บรรยากาศภายในคลับก็ไม่ได้กดดันหมายถึงแบบก็ไม่ได้แบบ ยังไงผมจะพูดว่าไม่ได้
ไม่ได้เครียดกันขนาดนั้นใช่ไหมฮะ
ถือยศ เออไม่ได้เครียดอะครับกันเองอะเป็นครอบครัวพี่น้องกันมากกว่าใช่
อ๋อเป็นกันอ๋อ โอเคพอจะเข้าใจอยู่ครับ
ใช่ไม่เครียดไม่เครียด
เป็นงานที่ต้องไปทำคนเดียวหรือเปล่างานที่บอก ที่ว่านายทำอ๋อไปทำด้วยกันกับพวกพี่ๆใช่ไหม
ไม่ครับ ไม่ครับ ใช่เอาตรงๆนะครับผมมาอยู่เนี่ยผมไม่ได้ทำงานเลยครับผมอยู่เฉยๆเที่ยวกินเหล้าอย่างเดียวเลย
ตรงเกิน
ใช่
ก็ตรงเกิน
กินเหล้าขี่รถเล่น
อืม
บางทีมีเรื่องมีราวก็ไปกับเขาแค่นั้นเนี่ยครับ
อืม
พวกที่มันอะไรที่มันเป็นแบบทางการเครียดๆหน่อยธุรกิจแล้วก็ไม่เกี่ยวกับเราอะครับ
เออ อืม
พวกระดับหัวหน้าเขาจะเป็นคนคุยเอง
อืม
สนุกครับใช้ชีวิตสนุกๆดี
น่าสนใจ
แต่ถ้าคุณโรกไม่มีเวลาคิดว่าไม่มีเวลาจริงๆก็ hang around ก็โอเคเหมือนกันนะ
ใช่แห่งเราก็คือคุณจะอิสระมากกว่านะครับ แต่ถ้าเป็นในอย่างถ้าเป็น prospect อย่างผมเนี่ยเวลาคลับมีปัญหาหรืออะไรก็คือต้องเอาคลับอาที่หนึ่งก่อนเลยอะ
ว่าเอ่อ
ใช่ฉันมีแบบช่วง
อ๋อ
peak time อยู่แล้วแหละฉันน่าจะถ้าเนี่ยถ้าอย่าง2 ทุ่มถึงเที่ยงคืนอะไรเงี้ย
อืมใช่ครับผมก็ประมาณนั้นแหละ
พอจะ ใช่ไหมอืม
ครับก็ผมก็ประมาณนี้แหละชีวิตผมน่ะ
อืม
5 ทุ่มเที่ยงคืนผมก็ขอตัวไปพักผ่อนแล้วอะ
ใช่เพราะว่าถ้าใช้ชีวิตในเมืองเบื่อแล้วก็ต้องมาแบบว่าลองใช้ชีวิตแบบว่า MC ดูบ้างอะถ้า
อ่าลองอะไรที่มัน
มันไม่มีอะไรทำแล้วไงใช่
ลองอะไรที่มันอาจจะเป็นทางของคุณก็ได้คุณอาจจะไม่อยากจะจาก เขาเรียกว่าอะไรไม่อยากจะยึดติดอยู่กับคลับมากมายแต่ว่าคุณรักอิสระในการ
อืม
ขี่รถชมบรรยากาศวิวรอบเมืองเงี้ย
ไปก่อนแล้วมีคนเหม่อ คนหลับอ่ะ
อืม
เดี๋ยวเราก็ได้
เพราะไงก็โพสโอพีก็ไว้ทำว่างๆก็ได้
อืม
โอ้ไม่มีปัญหาอยู่แล้วอ่ะ
ใช่
ใช่ไหม
คนนั้นเขาหลับเหรอ
เพราะว่า
คนไหน
ใครครับ
ใช่อะ
แจ็คเหรอแจ็คเหรอ
ไม่
เดี๋ยวเราต้องรถไปเก็บก่อนใช่ไหม
ใช่ต้องไปโมเทลก่อนนะ
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวเอารถไปเก็บก่อนลูกพี่ เอารถไปเก็บที่โมเทลก่อนเนาะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวดนตรีไหม
ดนตรี
สนใจนะ
เอาโทบี้
ดนตรี
โอเคโอเค
ไปด้วยกันหรือเปล่า
คุณโทบี้สวัสดีครับ
โอ้สวัสดีทุกท่าน
แต่งตัวก่อนนะแป๊บ
แกไม่คิดจะเปลี่ยนเสื้อผ้าบ้างหรือไง
ฮะ
เห็นแค่ชุดนี้อยู่4 วันเลย
เจ้าหน้าที่เนี่ย
อ๋อไม่ทักเขาเรียกสไตล์อ่ะ
สไตล์โอเค
จะไปไหนจะไปไหนกันเนี่ย
นี่กี่บีนมั้ง
เจ้ารอยมันจะไปนี่วะซ่อมรถอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวไปนี้ก่อนก็ได้
ใช่
อันนี้น่าสนใจ
อันนี้มันน่าสนใจกว่าร้านส้มรถเยอะเลย
ที่ไหนอ่ะ
อุ้ยนี่กี่บีดไง
นี่กี่บีเหรอเอ้ยฉันตามไปได้ไหม
ได้
มาแกไปซ่อมรถ
โอ้ยขอโทษลูกพี่
ได้ได้ได้เดี๋ยวไปพี่โทบี้ก่อน
ได้ได้ได้
เดี๋ยวตามมาแล้วกันนะ
เด็กขั้นไหนมันอยาก
ลบแกส่ง location มาด้วยถึงแล้ว
เอาได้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  ฉันเห็นคนตกรถอ่ะ
ผมเองอ่ะตายสิพอดี
เป็นอะไรไป
พอดีสะดุดขาลูกพี่เนี่ย
ตายตาย
ว่าแต่ถ้าคุณชอบนอกเมืองเนี่ยคุณก็มาหาที่พักที่นี่ได้นะโมเทลน่าจะมีว่าง
ไหมเหรอ
มันจะว่าง
มีน่าจะว่างอยู่มัน
ที่เห็นล่าสุด
เฮ้ยตอนนี้ว่างเหรอ
ว่างอยู่3 ห้องมาตอนนี้ลองไปดูดิมีคนเพิ่งเช่าไปเมื่อกี้
เช่าได้เลยไหมอ่ะ
เช่าเลยเดือนละ2,500
ตรงไหนวะ เฮ้ยว่างทั้ง3หลังสวยเลยเอาเลขอะไรดีนะ1108ชอบข้างบนน่ะ
เช่าได้7 วันครับแล้วถ้าเกิดหมด7 วันนี้ยังไงต่อฮะ
ก็มาต่อใช่
อีก2,500นะครับ
สามารถจ่ายแบบระบบ auto ได้ไหม
เมื่อกี้มันก่อนที่พวกคุณลกจะมาจะมีเด็กหนุ่มอายุ19มาเช่าห้องอยู่คนเดียวอ่ะใสๆเลย
ใสๆเลย
เออ
หมายถึง <laughs> ทำไมอ่ะ
อ๋อผมบอกเฉยๆอ่ะ
<laughs> นี่ฉันได้210แล้วสองเลข2นี่คือชั้นบนใช่ไหม
มัน
ใช่ครับ
มันเอามันตัดบัตรนะครับเนี่ย
นายสามารถเลือกได้เลยว่าจะให้จ่ายอัตโนมัติได้เลยไหมลองดูดิแบบว่าใน7 วันข้างหน้าคือนายไม่ต้องมาจ่ายเองมันจะหักในธนาคารเห็นปะที่ auto เห็นปะ
ไปตรงไม่มันบอกว่าเงินผมไม่พอนะ
ตรงที่ room แล้วก็ auto pay อ่ะ
มันบอกว่าเงินผมไม่พอตอนเนี้ย
นายไม่มีเงินในธนาคารเลยเหรอ
ไปอยู่อีกบัญชีนึงฮะ
อ้าวไม่ได้มันต้องเป็นบัญชีหลัก
งั้น คุณโรกโอนมาให้ผมนะแป๊บนึงได้ไหม
ได้เออฉันจะทำได้นี่หว่า สักครู่นะ
1180
2,500ใช่ปะ
ใช่ครับ
ได้ไหมชนวนไปแล้วนะ
โอเคครับได้ครับ
ค่าเช่ามันก็ไม่ได้แพงหรอกมันมีฉันมีในเมืองอีกที่หนึ่งฉันมีสักเนี่ยพอดีเลยอยากได้นอกเมืองพอดี
อ่าแล้วเราจะเช็คห้องยังไงฮะตรงไหน
เออต้องดูตามประตู
ห้องของเรา
<laughs> ฉันก็เพิ่งเคยมา เนี่ยดูตามประตูอ่ะ มันเข้าจะไงวะ นี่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 อันนี้คือหนึ่งเห็นปะหนึ่งไล่ไปเลยของฉันข้างบน
หนึ่งมันปลดล็อกประตูยังไงครับ
เออทำมือเป็น E อ่ะแต่นี่ไม่ใช่ห้องนายนายหนึ่งอะไรอ่ะ110 ป่ะ
โอเค 108 ครับ
อ่ะลองหาดู เอ้า
ห้องคุณไกลเกินไปหรือเปล่าเนี่ย
ยังเข้าไม่ได้เหมือนเดิม
คุณต้องเปิดกุญแจไงคุณ
อ๋อโถเอ้ย
นั่นแหละครับวิธีนั้นแหละโอเค
ตายแล้ว
เราไปกันเถอะ
โอ๊ยเว้ยเว้ยโทษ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 
โอ๊ยโอ้โอ้โอ๊ย
เดี๋ยวโทษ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 
ไม่โดนฮะโดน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 รถเข็น
โดนไหม
มาโดนรถเข็นแทนฮะไม่โดนผม ผมหลบทัน โอเคครับ
ไหนวะ
เข้าไปดูในห้องก่อน
ไม่เห็นได้เลยอ่ะ
ฮะทำไมห้องคุณไม่มีอะไรเลยอะ
เนี่ยฉันเอ้ยอ๋ออ๋อมันเป็นประตูอ๋อเป็นประตูแบบนี้เข้าใจแล้ว
อ๋อห้องคุณไม่มีอะไรเลยอะ
เดี๋ยว เตียงก็ไม่มี จะ
ต้องแต่งหรือเปล่าฮะ
โอ้โห
ต้องซื้อเฟอร์นิเจอร์เข้ามาหรือเปล่าครับ ห้องผมมีเพียบครบเลยอะ
จริงเหรอ
ใช่
โอ้ย
อ่ะ
อ๋อมันขายอย่างนี้
ยังไม่เปิดนะเนี่ย โอเค
โอ้โห โอ้โหเตียงสักอันก็ไม่มีอ๋อแล้วมันล็อกเลย โอ้โหจบแล้ว จบแล้วอย่างนี้จบแล้ว
คุณต้องซื้อเฟอร์นิเจอร์เข้ามาแล้วฮะวันนี้
ไปรีบไปดีกว่า โทษทีช้าไปหน่อย
ไม่เป็นไรครับสบายสบาย
ยืบ
ตอนนั่งหลังโดนตำรวจจับเด้อ
ขึ้นมา มันจับจริงเหรองั้นฉันจะใส่หมวกกันน็อก
ตอนเนี้ยเหมือนประเทศสารขันน่ะ
โอเค โอ้แต่ห้องฉันไม่มีแม้กระทั่งเตียงเลยนะเนี่ย
เครียดซะแล้วค่ะ อ๋อแสดงว่าชอบผิดห้องแล้วนะมีห้องหนึ่งที่เป็นผู้โชคดีนะไม่มีอะไรเลย
ก็อ้าวก็โอ้โห
แจ็คพอตเลย
ดวง
ใช่
114ใช่ไหมห้อง 114 ใช่ไหม
มันเป็น
เออ210
ได้เลย
210 ใช่มัน
โอ้ไม่
ปกติ
จะเป็นห้องหนึ่งห้องเดียวเลยอะที่แจ็คพอตแตกไม่มีอะไรเลยในห้องอะ
โอ้ โอ้ไม่
ห้องนี้แหละที่ทิกมันบอกอ่ะ
ใช่แล้วก็ซื้อ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเดี๋ยวแกพวกแกซื้อเต็นท์มานอนก็ได้ไม่เป็นไรหรอก
ได้เหรอโอเค
ได้คนของฉันไม่ได้เก็บค่าเช่าหลังขนาดนั้นหรอกแต่ว่ามีแอร์ไหม
อืม เออมันจะมีแต่แบบอย่างอื่นไม่มีเลย
ใช่แล้วก็มีแอร์มีห้องน้ำมาอยู่นะเลย
ยังไม่ได้ดูตู้แต่ตู้เสื้อผ้านี่มีใช่ไหมไม่ได้ดูทีว่าลืม
อ้าว
มีครับ
ถ้าไม่มีมีแน่นะโอเคโอเค
มีผมเห็นอยู่
นอนพื้นไปก่อนนะคะ
ไม่มี แต่ไม่มีเตียงใช่ไหม
ใช่
ไม่มีเตียงฮะไม่มี
ไม่มีเตียง
โอเคแต่
อะไรเลย
ไม่มีเตียง
อย่างอื่นมีหมดเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ครับใช่
ก็ดีไม่มีเตียงไม่เป็นไรหรอก
นอนพื้นได้ค่ะนอนพื้นได้นะ อย่างน้อยก็น่าจะมีตู้เก็บของให้หรือเปล่า
ให้ตายก็ว่าเลือกเลขดีแล้วนะ
แจ็คพอตสุดๆอ่ะ
เสือผืนหมอนใบครับ
ไม่เป็นไรอะ เข้าใจนะใช่ไหมนิโกะ
เจ๊
รุ่นเสือผืนหมอนไป
อะไรนะ
ไม่เป็นไรขนาดผู้ใช้ยังนอนท่าถังขยะเลยไม่ต้องกลัวหรอก
ใช่ใช่ปกติ
ใช่
คุณโชคดีนะคุณจะมีห้องเช่าคุณลกผมไม่มีอะไรเลย
เอามันเหลือห้องหนึ่งนะ
ใช่ พอดีผมนอนหลังคลับอะมีโซฟาเก่าๆอยู่ตัวหนึ่ง
<laughs> เออโทบี้เดี๋ยวยังไม่
ไม่
โอ้
ถึงนะเพิ่งออกมา
เอาเพิ่งออกอ่ะโอ้โห
ใช่ใช่
มันอยู่ที่ไหนเนี่ย
สาวโทรมา
โทบี้
เฮ้
ฮัลโหลค่ะ
โทรมาเนี่ยโทบี้สวัสดีที่โทบี้
ไม่หมายถึงของไอเนี่ยฮัลโหลค่ะ
โอ้ โอ้สวัสดีอ่ะ
เนี่ย
กำลังไป
พวกฉันอยู่บนรถเนี่ย
กำลังไปนิกิบิ
กำลังจะไปที่ไหนฉันอยู่อู่แรลลี่อ่ะ
ฟูเลลี่อ่ะ
ใช
กับคุณโลก
่
กำลังไปนิกิ
คุณซากุ
และ
บีเนี่ย
ไรคุณแจ็ค
โอ้โห
ฉันไม่รู้อยู่ตรงไหนฉันเรียกไม่ถูกถนนเนี่ย
ก็คุณ
อ๋อ
เนโอใช่ถ้าจำไม่ผิด
รถเต็ม รถเต็มหรือยัง
เออเต็มแล้วเต็มแล้ว
โอ้โหเวนเฮ้ยฉันเป็นส่วนเกินหรือ
แก
ยัง
ไงวันเนี่ย
ขี่ตามมาสิ
น่าจะเข้าเวรอยู่
โอเคขี่ม้าอะไรของแก
เออ ขี่มาขี่ตามมา
ทะเล
อ๋อโอเคโอเค
เออ
โอ้คุณลบอย่าก้มต่ำเกินครับ
ไม่ถึงนะ
โอ้อะไรวะเนี่ย
โอเคเดี๋ยวถึงแล้วส่ง GPS ไปให้
โอเค
แต่ด้านหลังทำอะไรกันอ่ะจะโม้กันแล้ว
เปล่าเปล่าเปล่า
คุณลบ
ฮะอะไรนะพี่เชอร์
อย่าก้มต่ำครับผมตกใจ
โอเคโอเคโอเค
โห7,000แล้วของผม
Hello.
เอ้ยอีแกตังค์มาให้ฉันด้วย
โอ้4,000ก็เอาจังหวะนี้ เอาเจ๊ลืมให้เงินผมหรือเปล่า
Hello. Thank you.
โอเค
คุณโลกเอาเดี๋ยวเอาเงินไป
เดี๋ยวค่อยโอนมาก็ได้เออ เลขชั้นเท่าไหร่นะ อ๋อเงินสดเลยใช่ไหมโอเคฉันให้ฝาก
ใช่ใช่
ขอฝากเงินแป๊บนึงนะ
ซากุไร
ใช่ซากุไรอ่ะหายเนี่ย
อ๋อ
ใช่น่าจะโดนดึง
อ๋อ กี้เพิ่งพูดอยู่เองว่าสายตาจะไหวไหมไม่ทันได้ไปเลยไปก่อนเลย
<laughs> ยังไม่ทันได้เข้าหาดเลยนะ
ใช่ยังไม่ถึงเอื้อมอีกยังไม่ถึงเอื้อมมือของหาดเลยอะไปแล้ว
โอ้โห โอ้โห มาทำไมวะเจ้าที่จอดซะจอดซะหลอนไปหมดเลยเนี่ย
แล้วทำไมเขาจอดอย่างนั้นนะเขามีอะไรหรือเปล่าอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันนะไม่รู้ โอ้สวัสดีครับคุณเจ้าหน้าที่ สวัสดีครับมีอะไรหรือเปล่าครับ
ครับ เปล่านะเปล่า
อ๋ออ๋ออ๋อ
ไม่ดับเครื่องด้วย
เตรียมสะดุ้งโหยงเลย <laughs> เมื่อกี้จอด นึกว่าจะค้นอะไรแล้วหรือเปล่า
ไม่ดับเครื่องอีก
อืมล็อกหรือ
รวยน้ำมันนะ
เขาล็อกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
ไม่น่าล็อกนะ
ใช่ไหม
เอ๊ะซนซนซน
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย แจ็ค ผมจะปิดตาไว้เอารถไปตำรวจไปแยกส่วนนี่มันได้เท่าไหร่วะพลาสติกอะ
อะไร ขโมยไม่ได้นะอุ้ยไปเลย
ไม่ได้ละเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห ไม่ล็อกด้วย
รีบวิ่งมา นี่ถ้าสมมติว่ามีเจ้าหน้าที่ขี่ผ่านจะทำยังไงอะ โอ้โห ใจมันได้จังเลย
ได้ไง
นู่นโทบี้ปะ
โทบี้
ใช่ผมส่งโลไว้ว่าเราอยู่นี่ ไอ้พวก
ไม่ใส่หมวก
ใส่หมวกใส่หมวกบอกใส่หมวก
โดนอีก
ใส่หมวก
จะไปที่ไหนกันนะลูกพี่
มีหมวกหรือเปล่า
ไม่มีอ่ะ
อย่าเพิ่งขึ้นมอไซค์นะ
อย่าเพิ่งขึ้นมอไซค์นะใช่
เห็นข้างหลังไหมน่ะ
ก็ผมบอกแล้วเขาไม่ฟังอ่ะ
เก็บไปซื้อหมวกดิ
อะไรจะผิดอะไรอ่ะ
เรียบร้อย เฮ้ยเรียบร้อย ยัง เนี่ยมาแล้ว
ซากูถอดกักไอ้ซากูถอดกักเดี๋ยวนี้
เคยได้ยินผมไหม
ได้ยิน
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 เรารีบออกจากตรงนี้ดีกว่า
ไปแล้วเขาสองคนจะไปยังไง
เดี๋ยวผมส่งโลไปให้เขาอ่ะ
โอเค
เดี๋ยวจะรอเขาก็ได้ไม่แล้วแต่นะ ไปก่อนก็ดีอ่ะ ไปก่อนก็ดีอ่ะ โอ้ยใจสั่น
ตำรวจจับเราหรือเปล่าเนี่ย
เมื่อกี้ถ้าเห็นตอนคุณแจ็คไปขึ้นรถก็น่าจะจับ
เพราะว่าเขาเห็นนะเมื่อกี้
เห็นไม่เห็น
อุ้ย
เวน ผมเผลอ ผมจะบอกโทบี้ว่าเดี๋ยวผมจะส่งโลไปแล้วมัน
คุณผมก็ยังงงคุณกระโดดลงจากรถทำไม
ผมขึ้นหรือเปล่าอ่ะ
ไม่ขึ้นอ่ะ
ไม่ขึ้น
รอแป๊บนึงรอแป๊บนึงใจเย็น
เอ้ยชอบเป็นท่ายากก็ไม่บอกนะ อันนี้ก็ยากไป
ผมจะส่งข้อความหาโทบี้แล้วมันก็เหมือนมือมันลื่น
อ๋อ
โกหาย
ผ่านไหมผ่าน
อ้าว คนขับหาย ไม่ถึงหรอกเชื่อไอไหมล่ะ
ฉันว่า
เปลี่ยนที่
ฉันต้องเปลี่ยนที่เดียว
เปลี่ยนที่เที่ยวเถอะ
โอ้ไปทีละคนนะแต่ขอเข้าโรงพยาบาลแป๊บนึงไง กลัวโทบี้มันออกมาแล้วแบบไม่เจอเราไงก็เลยแบบว่าจะส่งข้อความว่าจะออกมาก่อนนะ
พาไปถึงซะจอดกลางวงมันเกือบ10 คน
โอ้โห
หลังจากนั้นก็นั่นแหละไม่เกิน5 นาที ก็ไม่รู้ว่าหมัดใครบ้างแล้วก็เท้าใครบ้างก็เต็มหน้าเต็มตาไปหมดเลย
ไม่ต้องห่วงแต่ซากุก็โดนมาแล้ว ซากุ
ธรรมดาน่ะถ้าไปกับลูกพี่จอร์ดี้อ่ะแกเตรียมรับแรงกระแทกเลยอ่ะ
บอกเลยอยู่กับพวกอยู่กับฉันเนี่ยใครก็ได้ไปจอร์ดี้อ่ะดีสุดละ ถ้าแกอยากจะหาติงเพื่อความสนุกส่วนตัวก็อยู่กับไอ้จอนนี่ละ
อืม
ว่านอกจากจะพาไปโดนกระทืบแล้วก็พาไปเกือบโดนตำรวจจับอีกต่างหาก
อืม
โอ้โหแต่ฉันโดนไปแล้ว
ก็ไม่ รู้เขาว่างอะไรนะตำรวจเขาก็จอดอยู่เฉยๆนะ
จะบอกว่าตำรวจเขาอยู่นิ่ง
<coughs> ก็ถูกต้องอีกอะตำรวจเขาก็อยู่เฉยๆนะลูกพี่เขาก็พาเข้าไปหาเรื่องเฉยเลย
เป็นเรื่องปกตินะ
รอเดี๋ยวแกก็ชิน
อืม ก็
เยี่ยมบอกว่า เรากับตำรวจเป็นเรื่องปกติ
ผมจะพยายามหายาแก้ช้ำนงช้ำในเก็บไว้กินแล้วกัน
เรากับตำรวจเป็นเรื่องปกติแต่ลูกพี่จอร์ดี้กับตำรวจไม่ใช่ปกติวะ
อืม
เจอตำรวจก็ใส่หมดอะ
เนี่ยขนาดตำรวจขี่รถผ่านเฉยๆนะก็ พูตาปาติโปโปเนี่ยเขาสอนฉันมาภาษาสเปนอ่ะ
เมื่อวานตำรวจ มาที่เจนเจลแจ็คอะ
ด่าป้าเตะ โปโปแต่
เขาใช้ชั้นไปกระชากเสื้อกั๊กตำรวจไอ้เวรเลย
พูด ไอ้จอร์ดี้มันสอนคำด่าภาษาสเปนใส่ไอ้ปูตาว่าไอ้ตำรวจด่าโง่ไอ้พวกนี้
ใช่แปลว่าอะไรรู้ไหมโอ้โหแปลว่าโปโป้พ่อตายอะ โอ้โห
น่าเดี๋ยวก็ชินใช่ไหมไอ้ ถามดิ ถามไอ้ซากุได้ไอ้โทบี้ก็ได้เดี๋ยวแกก็ชินอ่ะรอย
ใช่ปกติพวก
แต่ผมว่า
ไม่มีเรื่องเราอยู่ไม่ได้
ไปกับแกสนุกดีนะแต่แค่ระมัดระวังตัวหน่อยแกอาจจะหายไปเลยโดยที่ทิ้งเราไว้ตรงนั้นก็ได้
อือฮึ เฮ้ย
ไอ้มันไอ้จอร์ดี้ก็ต้องเข้าใจนะมันเป็นสายเอาตัวรอด
เออ
มันมีจังหวะหนีได้มันก็หนีแกก็ลองสังเกตมันดิ
อืม
เฮ้ยเคยเห็นจอร์ดี้เปลี่ยนทรงผมหรือเปล่าอ่ะ โอ้โหโคตรหล่อเลยว่ะยังก็จอห์นนี่เดฟอ่ะ กัปตันไพเรตออฟ
ล่าสุดเมื่อวานเป็นโมฮอคน่ะพี่โทบี
โมฮอคอ๋อนั่นทรงประจำอ่ะ
ใช่
เอ้ยไม่ได้ยินเสียงคุณไอเลยอะ
โมฮอคสีแดง
พูดอะไรหรือเปล่า
บอกว่า เหมือนคนขับเราจะไม่มาแล้วอ่ะ
อ๋อเหรองั้นปะ
ทำไมอ่ะ
เขาน่าจะท้อน่ะ
ๆท้อ
ปะปะปะงั้นเราไปกันดีกว่าปะ
โอเค
โอเค
นั่งในรถแล้วกัน
เอ้ยโรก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 พวก
อืมอืมอืม
แกมีหมวกใช่ไหม
อืม มี
เออขี่ดิ
<laughs>
ขึ้นกระบะไงวะ
อ่ะปาไปด้วยก็ได้
ก็เหมือน
นี่เหรอ
กับขึ้นรถอะ ไปเลยอย่าขี่เร็วตามไม่ทัน
อื่นเขาไหวกันหรือเปล่าน่ะ เขาไหวใช่ไหม
เดี๋ยวนะถ้าโทบี้มันเดินตามมาก็ไหวอะเดี๋ยวนะเฮ้ยไหวไหวไหวโทบี้มาอยู่ ไหวหรือเปล่านิโอไหวใช่ไหม
เออสบายมากครับ
โอ้โห ไล่ช้าจังเลย
Stay in the middle, like you a little, don't want no little. 말해줘, shake like a shake it up. 아침은 넘어도 shake it up.
เออคุณนายแล้วมิเกลกับพี่เชอร์มาเปล่า
พี่เชอร์กำลังมาค่ะ
เขาไหว
จะกำลังมานะ อันนี้ตอบไม่ได้เหมือนกันค่ะ
นี่ขนาดโทบี้เป็นไงบ้างโทบี้
อืม
เป็นไงบ้างแก
นักจัดนักซัดพวก
ยืนนิ่งนึกว่าชิว เห็น ยืนนิ่งนึกว่าสบายสบาย
ฉันเห็นแต่ท้องทะเลพวก
ฉัน
ชอบคำศัพท์มากเลย
เออ นึกว่ามันสบายสบายอ่ะมันยืนเงียบไปเลย
อย่างนั้นได้ด้วยเหรอ
อาหารเหรอ
ตรงไหนอ่ะ
ครับอาหาร
นี่
นี่
ไปฝากที่บ้านได้ด้วยเปล่า
จากสาวน้อยคนนี้เลย
สาวน้อยไหน
ไหนอะสาวน้อย
ไม่เห็นสาวน้อยอุ้ยเห็นแล้ว คุณสาวน้อยเสื้อเทานี่
สักครู่นะสักครู่นะคะ
ใช่ครับ
ขอบคุณครับคุณผู้หญิง
โอ้คุณเป็นคนที่สวยที่สุดในหาดนี้เลยครับขอบคุณมากครับ
ใช่
ทำไมเนี่ยพี่โจ อ๋อนี่ไงเลนะแจกอาหาร เลนะแจกอาหารเอาเบนนี่
ค่ะ Merry Christmas ค่ะ
กับคุณไทมี่
ยังไม่ได้รับเลย
ค่ะอยู่ไหมคะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ขอด้วยฮะ
เอาเลยไม่มีใครเอาฉันเหมาเลย
เอาเลยอ่ะฉันหยิบมา ชิ้นเดียวแล้วคนละชิ้นนะเว้ยแกอย่าหยิบเกิน
ขายอาหารสิร้านนิกิบีขายรถก็เป็นไปไม่ได้นะ
ไม่ขายอาหารมีอาหารอะไรอ่ะนิกิบี
มีนิกิชิปนิกิล็อบแล้วก็นิกิเนตครับนิกิเนตเป็น ดื่มแล้วสดชื่น
มีเป็นชุดไหมแบบชุด
ถ้าเป็นชุดอ่ะถ้าชุดก็น่าจะมี ชุดใหญ่ครับ550คือจะได้3อย่างเลย
เอาชุดใหญ่มา3ชุดอะผม
แล้วโอเคได้
ใส่ถุงมานะ
เฮ้ยคุณ
ครับผมอย่าวิ่งเป็นวงกลมครับอย่าวิ่งเป็นวงกลม
เอานี่สมพงษ์กันเนี่ย
แล้วผมสมพงษ์เอง
แล้วทำไมโอ้โหจำ
สมพงษ์ฉัน สั่งมาเอา10ชุดค่ะ
หุ้ย
ใช่
หมดครับ
หมดเลยเหรอ หมดแล้วเหรอ
น่าจะหมดแล้ว
เอาเลย
น่าจะหมดแล้ว
เลย เฮ้ยผมเอา3ผมเอา3เดี๋ยวผมให้คุณ
3ใช่ไหม10ชุดเดี๋ยวผมไปถามให้ก่อนผมไปถามให้ก่อน
จะซื้อให้ทุกคนในนี้เนี่ยจะซื้อทำไมอ่ะ
โอ้ก็จะเลี้ยงคุณคืนว่าไง
เฮ้ย
นี่
คุณเลี้ยงฉัน
เป็นไง
คุณจะเลี้ยงฉันเหรอ
ใช่มันได้เลี้ยงคุณคืนว่าไง
ตายแล้ววันนี้ฉันหายใจใต้น้ำได้แล้วดิ
เอาไปเลย
10ชุดพอ10ชุดพอ10ชุดพอ
ผม3นะผม3
เอามา
3กับ10โอเค
โอเคโอเค สมพงษ์ทำที่นี่หรือเนี่ย
ที่รู้สวัสดีค่ะ
บังผมหรือเปล่า
เฮ้ยไม่เป็นไรไม่ ฉันฟังเอาฉันฟัง
เดิมเลย เงียบนะ
คุณทีสวัสดีครับคุณชีสสวัสดีครับ
จริงคือเป็นอันนี้เนี่ย ใช่
ไม่นี่คือฉันแกล้งเล่นกับคุณไออ่ะใช่หรือเปล่าฉันได้หมดอ่ะ
แกล้งบ้าอะไรเหมือนมากเลยใช่ไหมคะคุณ
แต่อาจจะเป็นจริงครับ
ฉันมีเพื่อนแนวนี้เยอะฉันบอกแล้วฉันใช่เพื่อนฉันมีทุกเพศทุกวัย
ดูโลกนะนี่โลกทำไมเนี่ยไม่ได้เป็นที่
คุณขยับไปขยับตัวไปมาไม่หยุดเลยเนี่ย
ใช่
มีอาการ
เอามีอาการเนี่ยเหรอ
โอ้โหออกสุดๆแยกไม่ออกแล้วผู้ชายหรือวายอะไรเนี่ย
ดูสิคุณทำท่าอะไรกัน
ทำอะไรอ่ะ
ไม่กำลังหายังไงดียังกำลังจะขยับแขนออกกำลังกาย
ทำอะไรคะแม่ทำอะไรอ่ะ
ดิกนิ้วก้อยลูกสาวพอใจได้ยัง จะเอาอะไรอีกดิกนิ้วก้อยอยู่เนี่ยเห็นไหม
ว้ายไม่ต้องใช้ยาที่มันเร่งผมยาวนะแม่รู้หรือเปล่ามันส่งสื่อไปอ่ะ
ยาวมากกว่านี้ไม่ได้เดี๋ยวมันจะไม่เหมือนผู้ชายใช่หรือเปล่าชะนี
ก็จะเหมือนผู้ชายทำไมแม่ก็คือแม่สิใช่ไหม
เดี๋ยวหนุ่มๆก็ไม่เชื่อฉันหมดหรอกว่าฉันเป็นผู้ชายเลยไม่รู้อะไรซะเลย
ขนาดฉันเก็บเลยใช่ไหม
เอาเดี๋ยวแสดงว่าคุณแม่เข้า MC แล้วนะคะคุณแม่เข้าได้แล้วนะคะพอดีคุณ
เธอไม่ต้องกลัวหรอกนะ
ไม่ตาย
เข้าได้อยู่แล้ว
คุณแม่คนนี้หนวดยาวจังเลยค่ะ
ไม่ตาย
ต้องฟอร์มไว้ก่อนอีหนูต้องเข้าใจหน่อย
MC Red Devil นี่ก็เปิดกว้างกันนะคะเนี่ย
เอ้ยมันเฉพาะบุคคลจ้ะอีหนู
โอ้ยฉาจังเลยเขาไม่รับผู้หญิง
โอ้ย
แบบหญิงแท้เขาไม่รับอ่ะ
ฉันนึกว่ามีแต่ชายแท้ที่ฉันเข้ามาเพื่อมาดูหนุ่มๆทั้งนั้นเลยนะเนี่ย
ต้องเก็บไว้หน่อยนะ
เก็บอาการไว้หน่อย
คุณนายครับ
คะว่าไงคะ
คุณเชอแบบไหนเนี่ย
อ้าวไม่ไหนแล้ว
บอกว่าถอดจิตกับคุณรักอยู่
อ๋อไม่ทันสังเกตเขาพอดีว่าฉันมัวเมาส์มอยกับเจเจอยู่น่ะ
เจเจไหนเราอีหนู
เป็นผมคนหนึ่งไง
ใช่ไหมเขาไปถอดจิตคุยกับคุณรักอยู่จะไปกลัวเขาเลย
เดี๋ยวเพลงสุดท้ายนะครับหยิบยกงานเพลงช้าๆความหมายดีๆนะครับคิดว่าหลายๆคนเคยจะ
รู้
จักกันนะครับเดี๋ยวหยิบมาให้ฟังนะฮะ
ในหน้าเป็นไงบ้าง
ยังขับอยู่มีคันเดียวที่ขับอยู่คันเดียวลูกรักไปเป็นลูกรัก
เป็นไงบ้างนิโอ
ก็เปิดหูเปิดตาดีฮะนักร้องแต่ละคนร้องเพราะมากเลย
แรกไหมล่ะ
ถูกปกตาเรื่องอะไร
แรกเหรอ
ข้างหน้านะฮะเต้นกันอยู่เลย ดีๆทั้งนั้นเลย
แรกเท่าไหร่
เขาก็เข้าไป
ไม่เป็นไรอ่ะจะแลกไหมล่ะถ้าแลกจะแลกให้
ขอดูก่อนแล้วกัน
มาดูดิ
เพลงอะไรนะ
เออ รักเธอ
ตามมาร้อยไอ้ตามมา อยู่ที่
เนี่ยใช่
ไม่มีใคร
รออยู่ตรงนี้แหละ
ใช่ใช่แต่เดี๋ยว
ได้รู้ได้ซึ้งได้เข้าใจ ในความรัก เมื่อเธอได้เดินเข้ามา จากชีวิตคนไม่มีใครคนหนึ่ง ได้รู้ได้ซึ้งและมีค่า และรู้ว่าต้องอยู่ เพื่อใคร
ไม่เชื่อฮะ
จริงๆหลักร้อยจริงๆเออมีหลักร้อยติดหนี้ติดสินเขาไว้เนี่ย
เอาดี ไปทำอะไรแต่มันเหลือหลักร้อยอะคุณร้อย
คือไม่ ตอนแรกก็ไปยืมไอ้นี่มา <coughs> ยืมคนหนึ่งมาออกรถใช่ไหมแล้วก็ทำงานใช้หนี้เขาพอใช้หนี้เขาหมดแล้วเนี่ยไอ้เนี่ยก้อนเนี่ยหมดแล้ว ก็เหลือหลักร้อยเนี่ยแหละ
อ๋อเพิ่งจะหมดหนี้ไปแหละ
ใช่ใช่
พรุ่งนี้ก็เริ่มใหม่
ไป พรุ่งนี้ก็เป็นหนี้ก้อนใหม่ ชีวิตมันต้องมีหนี้มันถึงจะดิ้นรนไง
ก็จริงนะ
ขนาดจะไม่มีหนี้ฉันยังดิ้นรนเลย
ไม่มีหนี้แต่มีสาว
ก็ไม่มี
เสียงเศร้าเชียว
ฉันตายไปแล้ว
มันดู ไม่นะคุณแจ๊ค
เศร้าเชียว
เขาดูหดหูเลยฮะ
ใช่
ปวดสอบ
ไม่นะคุณแจ๊คเราไปจี้ใจดำเขาเหรอเนี่ยไม่น่าถาม
ไม่น่าวนเข้ามาเรื่องนี้เลย
เมื่อวานผมน่าจะถ่ายรูปไว้นะ
อะไรอ่ะ
อ่ะ ไม่เศร้าหรอ
แต่เมียตายเป็นเรื่องปกติ
ตาย
คนแรกฉันจะพยายามขอแต่งงานแล้วเขาก็ไม่ยอมสักทีคนที่สอง เขาขอฉันแต่งงานฉันก็แต่งเลย เศร้า
คือมันเศร้าที่ได้แต่งงานหรือเศร้าที่ไม่ได้แต่งงาน
เอาเมียตายเลย สามีเธอกำลังท้องเลยเธอโดนไอ้พวกแก๊ง ดึง ลุมยิงอ่ะ บอกเธอแล้วว่าอย่าไปยุ่งกับพวกเขา เธอก็ไม่เชื่อฟังหาอะไรเลย
เดี๋ยวนะโดนลุมยิงเลยเหรอ
ใช่
มันเกิดเหตุอะไรขนาดนั้น
ก็พวกแก๊งนั้นหาว่าเธอเป็นสายอะไรพวกเนี้ย ฉันบอกแล้วว่าอย่าไปยุ่งอย่าเอาเรื่องนั้นไปทำเตือนเธอหลายครั้งแต่เธอไม่ยอมฟัง
เอาล่ะพี่อย่างน้อยมันก็ผ่านไปแล้วหาใหม่พี่ข้างหน้า
ฉันหาอยู่เรื่อยๆเนี่ย
ถ้ามีผู้หญิงแล้วมันลำบากใจ ลองไปมีผู้ชายดูไหม
อุ๊ย
ไม่
ฉันขอลุกนะไม่เอารับฉันเจ็บ
เมื่อวานผมเห็นอยู่นะที่ว่านี่หลังผมเห็นอยู่คนนึง
ฉันเคยโดนในขับโดนเล้าแล้วไม่ต้องห่วงในคุกอะ มันเป็นเรื่องปกติฉันบอกแล้วแกก็ชิน
ผมยังไม่ได้เข้าคุกน่ะเดี๋ยวรอลูกพี่มาก่อนเดี๋ยวน่าจะได้เข้าเร็วๆนี้แหละ
อืม
น่าจะได้ประเดิม แต่ที่นี่นี่มีงานทุกวันเลยเนาะ เมื่อวานก็
แต่
ไม่เว้นวรรคเลยอะ
รถมือสอง อืม
ช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลหรือเปล่า
ไม่เกี่ยวนะมันก็มีงานทุกวันตลอดอะ
ไม่เกี่ยว
นี่ไงใครจะกลับกับเนโกะนะเนโกะรถแกนั่งได้กี่คนนะสองใช่ไหม
มีรถสี่
ห้าละสี่
นะ
อ่าโอเคงั้นไปกันสี่คนเลยเดี๋ยวไม่เดี๋ยวฉันมีอพาร์ตเมนต์ในเมืองอยู่อะ
แต่เรามีห้าไงตอนนี้
มันเข้าอพาร์ตเมนต์ในเมืองก็ได้
แม่คนรวยทั้งหลาย
ไม่ไปพักห้องนู้นนะเพิ่งซื้อเพิ่งเช่าห้องมาใหม่เนี่ย
โอเตียงเติงมันยังไม่มีอะไรตรงนั้น
ก็ ปูที่นอนบนพื้นเอาก็ได้เนี่ย
ไหนๆก็ไปห้าได้สี่ไงเดี๋ยวฉันเข้าอพาร์ตเมนต์ที่กองขยะก็ได้
แต่ผมมีรถสองอยู่อีกคันหนึ่งอะไปด้วยกันก็ได้
อพาร์ตเมนต์กองขยะฉันน่ะ2 อาทิตย์2,500นะโว้ยไม่ได้แพงหรอก
ก็นี่ไงที่บอกไงไอ้ตรงนั้นมันแพงไง
เออ แพงจริง
ถ้าจะขับมอไซค์กลับอะจะได้ feel ขากลับ